สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดแทนภาษานะคะ นะเพราะวันนี้เวียนภาษาวันจันทร์ นะแต่ภาษาติดการทำนานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ก็ช่วยกันดูแลนะคะทุกคน ทำความสะอาดก่อนนะคะ อันดับแรกเก็บ ของ เก็บของให้เรียบร้อย ว้าวกล้วยพวกไงนะ กล้วยพวกไงเลยพี่น้อง ไงพวกไง กล้วยไปกล้วยไปกล้วย เดี๋ยวเราไปชุบน้ำก่อน ชุบน้ำแล้วเราค่อยมาเช็ด โต๊ะ เช็ดโต๊ะก่อน สา ทำนานะคะ ช่วงนี้ภาษายังไม่ได้สะดวกมานะคะ FC เพราะว่า ทำนานะคะ ถ้ามาก็ ลุงเสือก็ไม่มีคนหุงหาอาหาร นะคะ นะคะ เพราะว่าทำกันสองคนผัวเมียนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ทำนาเนาะ ภาษาก็จะทำนาก่อน เราอยู่ก็ช่วยกันดูแลไปนะคะจ้ะ จนกว่าแกจะดำนาเสร็จคุณละ จำปาอยู่สิเลอจำปา แมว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  แมวแมวแมว จำปาอยู่ไหน อ้าวจำปากินข้าวหรือยัง ทำความสะอาดทำความสะอาด กวาดเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ FC สะอาดสะอ้านเลย เนี่ยค่ะเก้าอี้เราก็เช็ดแล้วนะ นั่งได้เลยจ้า ตอนนี้เราเดินหาจำปาก่อนจำปาอยู่สิเลย จำปากินข้าวยังลูก กินข้าวยัง แมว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 มากินข้าวแล้ว มาดูดิ มา มากินข้าวแล้วมานี่ เร็ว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 เอาเทหมดเลยเทหมดเลย กินเลยกินเลยไม่รบกวนหรอก ไม่รบกวนหรอกเพราะว่าดิฉันกวาดอยู่ดิฉันกวาดอยู่จ้ะกินเลยกินเลย เออ กินไป กินไป ฮะ เป็นไรไม่สบายบ่ หรือคิดถึงแม่เจ้า ไม่สบายบ่ มาแม่ มากินแม่ ฮะ ฮะ เป็นไร มานี่มา มา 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 มานี่มา มา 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 โอ้ เอาใจ เอาใจ เอา กินไปลูก กินไป กินไปลูกนะ ต้องมาเอาใจเขาใกล้ๆ ไม่งั้นเขาไม่กิน เขามีบ้านอยู่แล้วนี่ บ้านไอ้ที่แบบเป็นหลังคาโดม <laughs> สีเขียวเขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะ เออ เดี๋ยวเอานี่ไปทิ้งก่อนนะ กินก่อน กินก่อนนะ เออ เดี๋ยวนี่ไปทิ้งก่อน แหม ไม่ได้ไล่นะเบ มากิน มากิน แม่ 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 จำปา จำปา มานี่เร็ว จำปาเร็ว นี่ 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 จำปานี่ แม่ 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 มากิน มากิน มาเร็ว เขานึกว่าจะไล่เขาหรือเปล่าเนาะนี่ โอ้ย ดู ไม่ได้ไล่ ไม่ได้ไล่ อ่ะ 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 กิน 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 เออ เอากินไป ไป บางทีเขากินทั้งระแวงไง <laughs> ตรงนี้ก่อนนะ กินไปนะ ไม่ได้ไล่นะ อ้าว ไปแล้วจำปา น่าจะกินไม่หมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดี